ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม เห็นอะไรไหม เดี๋ยว เห็นไหมครับมันมืด ใช่แล้วครับตอนนี้ไฟดับครับผม พอดีว่าผมมีของใหม่มา นี่มันคือพัดลม 12 โวลต์นะผม 12 โวลต์ 5 ใบพัด อันนี้เป็นแบต อันนี้ไม่ใช่แบตกดตะกั่วครับผมไม่ใช่แบตพวกนี้ คือนี่มันเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับผมน้ำหนักนี่เบามากเลยอะ เห็นไหมครับ ดูว่าผมแค่ใช้2 นิ้วคีบ เห็นไหมครับ ก้อนอยู่ประมาณแค่เท่าไหร่3 ขีดต่อก้อนเองครับผม เบามากเลย แต่ว่า9 แอมป์นะ เบาแต่ว่าแอมป์เยอะอันนี้ได้แค่5 แอมป์ แต่อันนี้ผมไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือครับผม เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เอา power bank ครับผม เก็บไว้ใช้ อยู่โรงเรียนครับ ตอนนี้มันเหลือประมาณสัก2 ขีด พอดีไฟไม่มาครับผม เสียบปลั๊กพัดลมเนี่ย ดูผม ไม่ติด โอเค ไฟดับก็ นี่แหละครับมีรายการนี้พอดีครับผม เดี๋ยวผมขอจัดสายก่อน รู้สึกว่ามันจะทับ2 ก้อนนี้จมมือเดียวก็ขึ้นครับผม เบามาก พูดแรงไม่ได้ตอนกลางคืน โอเคครับจัดสายเรียบร้อยแล้ว เปิดเบอร์ 1ครับ โอ้โห จังเจ๋งครับผม ผมก็ได้ทดสอบไปแล้วครับก่อนหน้านี้คือ 1 ก้อน เนี่ยสามารถเปิดพัดลมได้7 ชั่วโมง พัดลมตัวนี้นะเบอร์ 3นะครับผม7 ชั่วโมง อันนี้ผมขนาด2 ก้อน จาก9 แอมป์ก็จะกลายเป็น14 แอมป์ เอ้ยไม่ใช่จาก9จาก7 แอมป์ครับผมก็จะกลายเป็น14เพราะฉะนั้น พัดลมตัวนี้นะจะสามารถเปิดได้14 ชั่วโมงครับผม อย่างเฟี้ยว พอดีว่า มันไม่มา เพราะแบบนี้ผมก็จะเสียบชาร์จไว้ก่อนเผื่อไฟมา มันก็จะได้ไม่ได้เสียเวลาครับผม โอ้โห power bank กูก็เหมือนระเบิดแสวงเครื่องมากเลยเนี่ย เดี๋ยวมาเสียบยางไปหน่อยครับผม ไฟมันเป็นเพียงแค่ไฟ ไม่ใช่ไฟชาร์จนะครับผมถ้าไฟชาร์จมันก็จะกระพริบ ตอนนี้แบตเหลือกี่ เหลือแค่2 3 3 ขีดนี้ ก็ ไม่ถือว่า เยอะเท่าไหร่ครับผม ผมชาร์จเล่นที่โรงเรียนนี่พอดีว่าพรุ่งนี้มันไม่ได้เรียน ถ้าเอาไปแค่นี้มันไม่พอเพราะผมต้องชาร์จเล่นทั้งวันเลยเนี่ย โอเค ดูสิครับผม ไฟดับ เห็นไหมครับผม ไฟดับ ดับกันทั้งหมู่บ้านเลย นี่ผมยืนอยู่ถนนเนี่ย เห็นไหมเส้นขาวเนี่ย ไฟดับกันทั้งหมู่บ้านครับผม สวยพี่สวย ในห้องพ่อผมได้เปิดเพลงนี้ใช้อินเวอร์เตอร์กับแบต 100 แอมป์นะครับผม แต่พอดีว่ามันมีตัวเดียว เดี๋ยวจะแย่งกันใช้ ผมเลยใช้แบตเล็กเอา พัดลมก็มีแล้ว ชาร์จแบตมือถือก็ชาร์จได้แล้ว คาตานะ ผมขอวางคาตานะไว้ดีๆ ก่อนนะผม เดี๋ยวขอลองเบอร์ 2 ครับ โอ้โห แรง เบอร์ 3 ยิ่งแรงครับผม เบอร์ 1 พอแล้ว อันนี้จะเป็นการตั้งเวลามานะครับผม ว่าเราจะปิดกี่นาทีครับผม แต่เสียดายครับ สูงสุดมันได้แค่ 60 นาที 60 นาที ชั่วโมงเดียวเอง มันน้อยมาก เอาเป็นว่าก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับผม